เสียงธรรมยามเช้า วันศุกร์ที่ 30 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2569 เช้านี้ มีโอกาสกลับมาเติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิต เป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุก่อเกิดสรรพสิ่ง เป็นต้นธาตุต้นธรรม เป็นธาตุว่างเปล่า ไร้รูปลักษณ์ ไร้การไป ไร้การมา ไร้การเกิด ไร้การดับ ไร้ซึ่งสมมุติภาษา ไร้ซึ่งการถือครองให้ค่า เป็นความว่างเปล่าที่ไม่ต้องสร้างขึ้นมา เป็นความบริสุทธิ์ที่ไม่ต้องรักษา ความเป็น ความมี ไม่ปรากฏ แค่เราทั้งหลายมารู้แจ้งความเป็นจริง แห่งธรรมที่ชื่อว่าจิต ก็จะพบกับ ความจริงทั้งหมดทั้งสิ้น จบกิจการศึกษาเมื่อรู้แจ้งจิต เมื่อถึงจิตก็ไปต่อไม่ได้ ถอยกลับไม่ได้ ตั้งอยู่ตรงไหนก็ไม่มี เพราะความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์กลมกลืน เป็นหนึ่งเดียวกันกับทั้งหมด แห่งสากลจักรวาล แห่งธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นความจริงที่คงที่อยู่เช่นนั้น แค่ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งความเป็นจริง ยังให้สุด น้อมเข้ามาข้างในยังให้สุด พบความจริงเต็มหัวใจ โดยไม่มีสิ่งใดที่จะข้องขัด มีสิ่งใดที่ขวางกั้นในธรรมที่บริสุทธิ์หมดจดนี้ แค่ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิต โดยไร้ซึ่งความจำ ไร้ซึ่งความคิด ไร้ซึ่งความรู้ ไร้ซึ่งอาการ ไร้ซึ่งสังขาร ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิตให้ได้ ณ ตอนนี้ ยังให้สุดน้อมให้ ลึกถึงแก่น แท้แห่งธรรม นั่นก็คือจิต โดยไม่หลงให้ค่าถือครองในอาการทั้งหลาย ยังให้ได้ไปให้สุด ก็จะจบสิ้น การเรียนรู้หมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดโดย ไม่ยุ่งยากไม่ลำบากลัดตัดตรงลงที่จิต ก็จบกิจการศึกษาหมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ได้อย่างท่องแท้แน่นอนไม่กลับกำเริบเป็นอย่างอื่นได้อีก ถึงแล้วถึงเลย ไร้ผู้ถึง บรรลุแล้วบรรลุเลยไร้ซึ่งผู้บรรลุ ประจักษ์แจ้ง ความจริงไร้ซึ่งผู้ ประจักษ์แจ้ง นี้เป็นธรรมที่เหนือทุกสิ่ง เป็นธรรมที่ สิ้นทุกอย่าง ถึงที่สุดก็ พ้นจากทั้ง อาการ ทั้งสมมุติ พ้นเสียทั้งสิ้นไม่มีเหลือพ้นโดยพิเศษเป็นวิมุตติธาตุ บริสุทธิ์หมดจดไร้ซึ่งการสร้างไร้ซึ่งการ ถือครองไร้ซึ่งการรักษา ไร้ซึ่ง การแปดเปื้อนใดๆ เป็นวิสุทธิธรรม ถึงที่สุดก็วิมุตติธาตุวิสุทธิธรรมจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ขอพระสัจธรรมความเป็นจริงนี้จงประจักษ์แจ้งต่อสัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณโดยฉับพลัน ขออานุภาพแห่ง สัจจะแห่งพุทธะทั้งหมดที่รวมเป็นหนึ่งณแก่นแก่นธาตุต้นองค์ความรู้ จงแผ่ความจริงที่เป็นจริงอยู่ออกไปให้ไพศาลสำเร็จสำเร็จแก่สัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณทั่ว สามแดน โลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ณภพภูมิใดมิติใดอนุใดปรมาณูใดถูกพลังกดทับ ด้วยมนต์ดำคาถาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยสัจจะใด ด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ใด จงมาลายหายสิ้นไปเถิดจงแจ้งประจักษ์ในธรรมธาตุตนพ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดและจงตั้งสัจจะ เป็นจิตพุทธะมาเถิดมาทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์และพี่น้อง อันเป็นสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะหนึ่งเดียวกันทำหน้าที่รื้อสัตว์ขนสัตว์ปิดวัฏทุกข์ให้จบสิ้น ในยุคนี้เป็นการทำหน้าที่อนุนามครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุกดวงจิต ดวงวิญญาณด้วยเถิด